สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Begins ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยรายละเอียดการอัปเดตนะครับของเดือนเมษายนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง สำหรับการอัปเดตนะครับในลำดับแรกนะที่น่าสนใจนะครับก็จะมี field boss ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Heavy Metaling นะครับ ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ สำหรับการ์ดมันน่าสนใจไหมการ์ดของ Heavy Metaling นะครับก็ จะ ต้านทานคุณสมบัติทุกอย่างนะครับบวก15นะแล้วก็เพิ่ม Max HP บวก 10% นะครับ ถ้าใครอยากจะล่าเพื่อหาการ์ดนะครับก็ ลองไป ลุยกับมันได้นะครับนะตามเวลาเกิดนะครับ ต่อมาก็จะมีการเพิ่ม dungeon ใหม่นะครับใน dungeon League นะครับ รายละเอียดมันก็จะเพิ่ม dungeon ของเมือง เอ็นโบขึ้นมานะครับตรงนี้นะด้านล่างสุดเลยนะครับก็จะมีเลเวล100 110แล้วก็115นะ ใครอยาก ลอง dungeon เมืองใหม่นะครับก็ เข้าไปลองกันได้แล้วนะวันนี้นะครับ ลงได้2ครั้งต่อวันนะ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่อัปเดตมาพร้อมกับ patch เดือน เมษายนนะครับขอเรียกง่ายๆว่าเป็นกิจกรรม ซิงโคละกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ผู้เล่นก็สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่ gift box ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่รายละเอียดHappy Synchro ตรงนี้นะ มันก็จะมี item ให้แลกมากมายนะครับ บาง item เนี่ยมันก็จะ reset ต่อวันนะครับแล้วก็ส่วนบาง item เนี่ยมันจะแลกได้เพียงครั้งเดียวนะ ตรงนี้นะครับ ที่น่าสนใจของ item นะครับที่หน้าแรกก็จะมีตัวนี้นะครับ save Weapon Safeguard กับ Armor Safeguard ตัวนี้นะครับนะ ทุกวันทุกวันเราก็อย่าลืมแลกนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะมีตัว Weapon Oil นะครับนะทั้งสองอัน Weapon แล้วก็ Armor อันอื่นๆมีอะไรน่าสนใจไหม ก็จะมี ใครอยากได้การ์ดนะครับใครอยากได้การ์ดก็ซื้อ ตัว แพ็กเกจ card pack bundle เอา นะครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัว Mola Spellbook อันนี้เอาไว้ enchant นะครับ สำหรับของรางวัลก็ น่าสนใจใช่ไหมถ้าน่าสนใจเราก็ มา ทำกิจกรรมกันนะครับสำหรับกิจกรรมของตัวซิงโคตัวนี้นะ ก็จะเป็นกิจกรรมในการหาไอเทมจาก monster ในแผนที่นะครับจาก dungeon ต่างๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี้ย นะครับ ถ้าเป็นการ ฟาร์ม monster ในแผนที่ทั่วไปจำเป็นจะต้องใช้ stamina นะครับ ถ้าไม่มี stamina แล้วเนี่ย ไอเทมกิจกรรมจะไม่ drop ให้กับผู้เล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมฟาร์มมานะครับก็จะได้ไอเทมตัวนี้นะครับ ได้ตุ๊กตานะ แล้วก็จะได้สารพัดไอเทมนะครับนะ เนี่ยเราก็สะสมกันไว้นะครับ สะสมไว้แล้วนะครับสำหรับไอเทม2อันนี้ที่เป็นมาลากัส กับตัว ซัมเบโลตัวนี้นะครับที่เป็นหมวกนะ เราก็ต้องเอาไป แลกกับ NPC นะครับนะเพื่อแลกเป็นตุ๊กตาออกมานะครับ นอกจากกิจกรรมที่เราตี monster นะครับรวมถึงลง dungeon เพื่อเก็บไอเทมนำไปแลกรางวัลนะครับ ก็จะยังมีตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า อะไรพีโค พีนาตาสนะอ่านชื่อไม่ออก นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ไอตัวที่ตั้งอยู่เนี่ยมันก็จะประจำอยู่ตามหัวเมืองต่างๆนะครับ ให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยเข้ามาตีมันนะครับนะจน HP มาเหลือศูนย์นะครับ สำหรับตัวนี้นะมันจะตีเข้าทีละหนึ่งนะครับนะดังนั้นก็ต้องช่วยกันตีนะครับ เมื่อเราตีมันแล้วจน HP หมดนะครับนะ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับแล้วก็ตัวปีโกตัวเนี้ยมันก็จะ refresh ขึ้นมาใหม่ทุกๆ3ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เรารวบรวมไอเทมนะครับ ได้ครบจำนวนหนึ่งแล้วนะครับจากการฟาร์ม monster การลงดันก็แล้วแต่นะครับ เราก็เอามาแลกนะครับแลกตุ๊กตาที่ NPC นะครับ ในแผนที่ Prontera Southgate นะครับตรงนี้มันก็จะมีรายละเอียดให้แลกตุ๊กตานะครับเราก็แลก ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย แลกไปเนี่ย พอแลกเสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็จะ สามารถเอาตุ๊กตานะครับ ไปแลกเปลี่ยนเป็น ของรางวัลกิจกรรมได้ตามนี้นะครับ นะครับมีมากมายก็ขึ้นอยู่กับ ผู้เล่นนะครับว่าจะเลือกแลกอันไหนก่อนนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับที่เป็นถ้วยคล้ายๆถ้วยรางวัลถ้วยสีทองนะครับ นี่นะครับก็จะ คล้ายๆเป็นถ้วยรางวัลของ monster นะครับก็จะมีมากมายนะตั้งแต่ถ้วยของ field boss ถ้วย monster ทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้วยพิเศษที่ได้จากการทำอาหารนะครับ สำหรับถ้วย monster นี้ได้มาอย่างไรนะครับก็จะได้จากการกำจัด monster ตามที่กำหนดไว้นะครับ เรายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นถ้วย Calling นะครับกำจัด monster Calling 1ตัวนะครับ ก็จะได้รางวัลเป็นถ้วย Calling มานะ ส่วนโยโย่ก็กำจัด 10,000 ตัวเหมือนกันนะครับ นะเราก็จะได้ถ้วยมาเช่นกันนะครับดังนั้นใครอยากได้ถ้วยรางวัลมาตกแต่งบ้านนะครับก็ กำจัด monster ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ สำหรับการปรับปรุงในส่วนอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นการเปลี่ยนตัวละครนะครับ ผู้เล่นทุกคนจะเปลี่ยนตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับโดยกดไอคอนตรงรูปของคนตรงนี้นะครับในหน้า Setting นะครับข้างลำโพงนะ ให้ข้างโทรโข่งนะครับกดเข้าไปนะครับ ทีนี้มันก็จะออกมาหน้าเลือกตัวละครอัตโนมัตินะครับเราก็สามารถเลือกตัวละครตัวอื่นได้เลยนะครับ ต่อมานะครับนะก็ จะเป็นการเพิ่ม interface ใหม่หรือฟังก์ชันใหม่นะครับเพื่อ ให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถ รู้ว่าไอเทมชนิดเนี้ย ย่อยได้วัตถุดิบอะไรนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการ craft อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เข้ามาที่กระเป๋านะครับแล้วกดที่ item สักชิ้นหนึ่งนะครับที่เรา drop จาก monster นะครับ กดขึ้นมาแล้วมันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงเครื่องหมายตกใจนะครับ อันแรกนะครับตรง method นะครับก็จะบอกว่า อาวุธหรืออุปกรณ์ชิ้นนี้ drop จาก monster อะไรบ้างนะครับ และในส่วนของ Dismantle Info นะครับก็กดเข้าไปเราก็จะรู้ว่าเมื่อย่อยวัตถุดิบหรืออาวุธชิ้นนี้แล้วจะได้วัตถุดิบอะไรมานะครับ มันก็จะทำให้ผู้เล่น มีความง่ายขึ้นนะครับต่อการหา วัตถุดิบนะครับนะ เพื่อเอามา craft ต่อไปนะครับ และนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆที่เพิ่มมาอีกนะครับอย่างเช่นตัว Prismatic Ring เนี่ยนะครับที่ ผู้เล่นระดับเลเวล100ขึ้นไปเอาไว้ลง dungeon นะครับเพื่อหา หินธาตุเหล่านี้นะครับนะ โดยระบบโดยการอัปเดตใหม่เนี่ยมันก็จะเพิ่มรางวัลสำหรับ การซื้อ Reward Pass มาด้วยนะครับที่มันล็อกอยู่นี่นะ คือที่มันล็อกอะนะครับถ้าเราอยากจะได้ ไอเทมที่ล็อกอยู่นะครับเราก็จำเป็นจะต้องซื้อ Reward Pass นะครับเพื่อทำการปลดล็อกต่อไปนะครับ อ่ะสุดท้ายทีนี้เรามาดูไอเทมใน Cash Shop นะครับที่มีการอัปเดตกันบ้างดีกว่านะ ไอเทมใน Cash Shop ที่มีการอัปเดตขึ้นมานะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Event Shinko นะครับนะ ผู้เล่นก็เข้ามาดูได้เลยนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยก็เป็น Shinko Bundle นะครับรายละเอียดของมันก็จะเป็นชุด costume นะครับ เป็น Heroic card album ตรงนี้นะครับนะ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสสุ่มได้การ์ดม่วงเหล่านี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี diamond ฟรีให้ด้วยนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น fashion pass นะครับ fashion pass bundle นะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น costume เป็นเฟนี่แล้วก็เป็น diamond นะครับ ในส่วนอื่นๆเราที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับ Cash Shop ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น costume นะครับ costume ในส่วนของ weapon skin นะครับ มันก็จะเพิ่ม weapon skin ในส่วนของ Heavy Metaling ขึ้นมานะครับนะ แล้วก็ Fallen Dragonoid Weapon นะครับ นะถ้าใครอยากได้ก็ใช้ Diamond 1,000 ในการซื้อนะครับ สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นของการอัปเดตนะครับประจำเดือน เมษายนนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม Ragnarok Begins นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เว็บไซต์โดยตรงนะครับหรือ search หา แฟนเพจ Ragnarok Begins นะครับนะ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ